ถ้าเกิดคูณพันนะครับก็จะเท่ากับ 69,911,000 นะครับโอ้โห แบบว่าโคตรใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชม มาลองกันนะครับว่าดาวพฤหัสนะครับจะใหญ่ขึ้นขนาดไหนนะครับเอา1 2 3ไป เอาละครับกราบสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MalakaiCatGame นะครับวันนี้ทุกท่านนะครับก็อยู่กับเกม Universe Sandbox กันแล้วนะครับเกมนี้ก็เป็นการจำลองเกี่ยวกับดวงดาวนะครับก็คือเอาสมมติฐานของทางบ้านนะครับมาทำกันนะครับโอเคนะครับวันนี้นะครับก็มีหลายๆเรื่องที่น่าสนใจนะครับเรามาดูกันที่สมมติฐานแรกกันเลยดีกว่านะครับผมสมมติฐานแรกวันนี้นะครับจากคุณสุกัญญาทองนอกนะครับบอกว่าพี่รองไม่มีดาวเสาร์เหลือแต่วงแหวนแฮชแท็กครั้งแรกได้เลยนะครับหมายถึงว่าจะให้ดาวเสาร์นะครับ เหลือแต่วงแหวนแล้วดาวเสาร์หายไปแล้วจะดูวงแหวนมันเป็นยังไงใช่ไหมได้จัดไปนะครับอย่างแรกนะครับเราไปที่ ดาวเสาร์กันก่อนนะครับดาวเสาร์จะอยู่วงนอกอยู่ตรงนู้นนะครับเรา stop ไว้นะครับเอาเวลาให้ช้าๆ โอเคไปดูกันอย่างแรกนะครับเราต้องใส่วงแหวนให้ดาวเสาร์ก่อนนะครับ โอเคตอนนี้ดาวเสาร์เรามีวงแหวนแล้วนะครับจะคุ้นหูคุ้นตากันแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราจะทำการ ลบดาวเสาร์ทิ้งโอเคตอนนี้ก็จะเหลือแต่วงแหวนดาวเสาร์แล้วนะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าวงแหวนดาวเสาร์นะครับชะตากรรมมันจะเป็นยังไงนะครับถ้าเกิดไม่มีดาวเสาร์นะครับ อย่างไรถึงเห็นชัดเอา อย่างนี้แล้วกันน่าจะเห็นกันนะ1 2 3เอาเลยครับตอนแรกยังคงหมุนอยู่นะครับท่านผู้ชม แต่การหมุนของมันเหมือนจะหมุนออกไปเรื่อยๆนะครับจะคว้างออกไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชม ดูสิ มันไม่มีแรงดึงดูดนะครับดังนั้นมันจะคว้างออกไปเรื่อยๆเลยนะครับ คว้างออกไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมดูสิ กระจายออกไปเรื่อยๆเลยฮะ มันก็จะกระจายนอกทิศทาง ออกไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมเพราะว่ามันไม่มีแรงดึงดูดใช่ปะ กระจายไปเลยนะครับ ดูสิกระจายไปเรื่อยๆเลยนะครับนอกอวกาศไปเรื่อยจนกว่ามันจะพบแรงดึงดูดของมันเองนะครับแล้วก็ในที่สุดนะครับมันก็โดนแรงดึงดูดของสิ่งต่างๆรอบนอกนะครับ พาไปนะครับตอนนี้เหมือนผมเริ่มกระเด็นออกนอกสู่ระบบสุริยะจักรวาลไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับสุดท้ายมันก็แยกสลายหายไปนะครับ โอเคนะครับเราไปดูกันที่สมมติฐานต่อมากันเลยดีกว่านะครับ สมมติฐานต่อมานะครับจากคุณ Tip and Pay นะครับบอกว่าพี่ครับพี่ลองขยายดวงอาทิตย์ในระบบสุริยะหน่อยครับให้ใหญ่เท่า VY โอเคได้เลยเดี๋ยวจัดให้นะครับอย่างแรกนะครับเราไปที่ระบบสุริยะจักรวาลกันก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาขยาย ดวงอาทิตย์ของเรากันนะครับให้ใหญ่เท่า VY นะครับอย่างแรกผมต้องไปเอาขนาดของ VY ก่อน VY ก็จะเป็นดาวฤกษ์ที่มีขนาดใหญ่มากๆเลยครับ VY นะครับนี่ ครับจากนั้นนะครับเราจะก๊อปขนาดของมัน เราจะเอาเป็นกิโลเมตร โอเคแล้วเราก็ลบ VY ทิ้ง จากนั้นเราก็จะซูมนะครับ ซูมเข้าไป ที่ดวงอาทิตย์ของเรานะครับ จากนั้นนะครับ เรานะครับจะใส่ขนาดเข้าไปนะครับท่านผู้ชม มันจะมีขนาดที่ใหญ่เท่า VY นะครับดูสิ ถ้าเกิด ดวงอาทิตย์ของเราใหญ่เท่า VY นะครับมันจะกินขอบเขตนะครับถึงดาวพฤหัสเลยนะครับ ดูสิ ดาวพฤหัสโดนกลืนไปด้วยนะท่านผู้ชมเรามาลองกดเพย์กัน 1 2 3เอาเลยครับเรียบร้อยนะครับดาวพฤหัสโลกนะครับแล้วก็ถัดลงมาดาวอังคารนะครับหายไปในทันทีนะครับท่านผู้ชม แล้วดาวต่างๆนะครับน่าจะมีความร้อนที่สูงขึ้นนะฮะเรามาเร่งความเร็วกัน ดูสิ วงโคจรก็จะยังโคจรไปได้นะแต่ว่าดาวหายไปเยอะเลยนะครับสิ่งต่างๆนะครับ โว้ ดูสิท่านผู้ชม เราไปดูความร้อนของดาวเสาร์หน่อย ดาวเสาร์ความร้อนเท่าไหร่เอ่ย ดูสิ ความร้อนนะครับยังติดลบอยู่นะผมว่ามันน่าจะบั๊กนะครับอยู่ใกล้ขนาดนี้ติดลบได้ยังไงนะครับ มันน่าจะบั๊กนะท่านผู้ชม นี่นะฮะโอ้โหโอ้โหบูติ้วๆเลยนะครับนี่คือ ดวงอาทิตย์นะครับที่มีขนาดเท่า VY นะครับโลกของเราหายไปในพริบตาเลยนะครับ เอาละครับสมมติฐานนี้ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปดูกันที่สมมติฐานต่อไปกันเลยดีกว่านะครับสมมติฐานต่อมานะครับจากคุณม่อนพุทธิพงศ์นะครับบอกว่าพี่ครับลองเอาดวงอาทิตย์2ดวงมาชนกันและอยู่ใกล้ๆกับหลุมดำจะเป็นยังไงครับแฮชแท็กครั้งแรก ได้เลยนะครับจัดไปนะครับ อย่างแรกนะครับผมขอเสกหลุมดำขนาดใหญ่มาก่อน ผมอยากจะให้มันใหญ่มากๆนะครับจากนั้นนะครับเราจะเอาดวงอาทิตย์นะครับมาไว้ตรงนี้ นี่คือดวงอาทิตย์นะครับเราจะให้มันชนกันตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ชนแบบจะชนกันเลยอ่ะ โอเคแบบนี้เลยนะครับ มาดูกันดีกว่านะครับว่าหลุมดำนะครับจะสามารถสกัดกั้นนะครับพลังงานที่จะเกิดขึ้นตรงนี้ซึ่งจะเป็นซูเปอร์โนวาแน่นอนเมื่อดวงอาทิตย์ชนกันนะครับหลุมดำดวงใหญ่นี้จะสามารถเอาอยู่หรือเปล่าเรามาลองแบบช้าๆนะครับ เอาเลยนะครับ1 2 3เอาเลยฮะท่านผู้ชมตอนนี้ซูเปอร์โนวาแล้วนะครับเพราะว่ามันเกิดการชนกันพลังงานมหาศาลชนกันนะครับมาดูกันนะครับว่าหลุมดำจะสามารถดูดได้ไหมตอนนี้ซูเปอร์โนวานะครับถูกแยกออกเป็น2ส่วนเนื่องจากแรงดึงดูดนะครับ ของหลุมดำนะครับท่านผู้ชมโห Amazing มากนะครับผมไม่เคยเห็น ชนกันทีแล้วก็ซูเปอร์โนวา2อันแบบนี้นะท่านผู้ชม Amazing มากนะครับซูเปอร์โนวาค่อยๆขยายขึ้นนะครับหลุมดำก็ รู้สึกเหมือนจะห่างออกไปเรื่อยๆป่ะ ดูดิ ผมว่าซูเปอร์โนวานะครับน่าจะห่างออกจากหลุมดำมากกว่านะครับ มันไม่ใช่หลุมดำออกห่างนะครับเราถ้าเกิดเราฟอสที่เราจะสังเกตได้ว่าซูเปอร์โนวาเกิดแรงปะทะแล้วก็ กระเด็นออกไปเรื่อยๆฮะดูสิ กระเด็นออกไปเรื่อยๆนะฮะ รัศมีไม่ถึงหลุมดำสักทีฮะจนสุดท้ายนะครับหลุมดำที่เคยใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ก็กลายเป็น อะไรที่เล็กจิ๋วไปเลยนะครับดูสิ ผมอยากทดลองอีกหนึ่งรอบนะครับ ผมอยากแบบใกล้กว่านี้นะครับ อยากลองใกล้กว่านี้ ผมอยากลองใกล้กว่านี้นะครับ อยากลองแบบ อย่างนี้เลย แบบประชิดเลยนะครับ อยากลองใกล้กว่านี้นะครับ แล้วลองชนดู ชนกันไหมโอเคชนกันแน่นอนสภาพนี้นะครับ มาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะครับถ้าเกิดมันใกล้ขนาดนี้นะครับเราขอลดความเร็วก่อน โอเค 1 2 3เกิดการซูเปอร์โนวานะครับท่านผู้ชม เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมเหมือนจะเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ซูเปอร์โนวากินหลุมดำเข้าไปด้วยนะฮะ แต่จริงๆแล้วนะครับตามทฤษฎีหลุมดำแล้วมันควรจะดูดทั้งหมดทั้งมวลนะครับเข้ามาในหลุมดำได้นะครับ ดูสิ แต่หลุมดำในเกมนี้ก็นะครับมันเป็นการจำลองนะครับอาจจะ ไม่ได้เห็นผลอะไรตามที่เราต้องการมากนะครับท่านผู้ชม ซูเปอร์โนวาก็กระจายพลังงานเหมือนเดิมในชนแล้วก็กระเด็นออกนะครับ มองไปก็สวยงามดีนะ โอเคนะครับสมมติฐานนี้ก็ประมาณนี้นะครับเราไปดูกันที่สมมติฐานต่อไปเลยดีกว่านะครับ สมมติฐานต่อมานะครับจากคุณสมชายเดอะแรปเปอร์นะครับบอกว่าพี่ลองเอาดาวพฤหัสใหญ่กว่าเดิม1000 เท่าเคยไปฟังเขามาบอกว่าถ้าดาวพฤหัสใหญ่กว่าขนาดเดิม นิดหนึ่งจะเป็นดาวฤกษ์ขนาดเล็ก ได้เลยจัดให้นะครับ1000 เท่าใช่ไหมโหใหญ่ขึ้นมากๆเลยนะเราไปที่ระบบสุริยะจักรวาลกันก่อนนะครับ อย่างแรกนะครับเราต้องเอาขนาดของดาวพฤหัสเดิมนะครับไปคูณด้วย 1,000 นะครับจะเป็นเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ ดาวพฤหัสนะครับขนาดเดิมนะครับ 69,000 กว่าถ้าเกิดเราคูณพันนะครับจะเป็นเท่าไหร่ขอคิดเลขแป๊บ ถ้าเกิดคูณพันนะครับก็จะเท่ากับ 69,911,000 นะครับโอ้โห แบบว่าโคตรใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชม มาลองกันนะครับว่าดาวพฤหัสนะครับจะใหญ่ขึ้นขนาดไหนนะครับเอา1 2 3ไป คุยท่านผู้ชมมันกลายเป็น ดาวพฤหัสนะครับที่เหมือนจะเป็นดวงดาวฤกษ์นะครับจะเป็นสีบนมนนะครับ อุ้ย อุ้ยท่านผู้ชมใหญ่เกินจนซูเปอร์โนวาฮะ โอ้ my god ท่านผู้ชมครับดาวพฤหัสถ้าเกิดใหญ่ขึ้น1000 เท่านะครับ มันจะเกิดซูเปอร์โนวานะครับโห ไม่ต้องรอให้ดวงอาทิตย์ระเบิดเลยครับดาวพฤหัสระเบิดแทนนะฮะตูมเลยนะครับดูสิ โอ้ Amazing นะฮะดาวในระบบสุริยะจักรวาลก็น่าจะ เรียบร้อยนะครับตายแหลกสลายหมดด้วยพลังงานของซูเปอร์โนวานั่นเองนะครับ ว้าว แต่นะครับผมมาทำเรื่องที่น้องสงสัยก่อนนะครับน้องบอกว่าถ้าเกิดมันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนิดนึงมันจะกลายเป็นดาวฤกษ์ขนาดเล็กถามว่า มันจริงไหมนะครับก็ต้องบอกว่าภายในเกมนี้สามารถจำลองได้นะเพราะว่าผมเคยทำให้มันเป็นดวงอาทิตย์ได้อยู่นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองขยายกันดูนะครับอาจจะไม่ต้องถึง1000 เท่านะครับแต่เราจะเพิ่มทีละ10นะครับ เพิ่มขึ้นมาแค่10 เท่านะครับ มันกลายเป็นดาวฤกษ์เลยเห็นปะ นี่คือที่น้องอ่านมาก็เป็นอะไรที่เกมนี้จำลองได้นะครับ มันเป็นเรื่องที่ถูกต้องนะครับ มันจะสามารถกลายเป็นดาวฤกษ์ถ้าเกิดมันใหญ่ขึ้นกว่าเดิม10 เท่านะครับท่านผู้ชม เอาละครับสมมติฐานนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่สมมติฐานต่อไปเลยดีกว่านะครับ สมมติฐานสุดท้ายของวันนี้นะจากคุณแคมป์ยาธานะครับบอกว่า พี่ครับถ้าระบบสุริยะของเรามีหลุมดำเป็นบริวารของดวงอาทิตย์โดยตำแหน่งของหลุมดำอยู่ระหว่างดาวอังคารกับดาวพฤหัสจะเป็นอย่างไรครับแฮชแท็กครั้งแรก ได้เลยเดี๋ยวลองดูนะครับอย่างแรกเราไปที่ระบบสุริยะจักรวาลกันก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาวางหลุมดำกันนะครับ เดี๋ยวเรานะครับจะเอาหลุมดำนะครับวางไว้ระหว่าง ดาวอังคารกับดาวพฤหัสนะครับดังนั้นก็จะเลยออกนอกจากดาวพฤหัสไปหน่อยหนึ่งเราหาหลุมดำที่ขนาดพอประมาณเอาสักประมาณนี้แล้วกัน ประมาณอันไหนดาวพฤหัสโอเคน่าจะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับตรงนี้นะครับก็ระหว่างดาวอังคารกับดาวพฤหัสนะครับเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าระบบสุริยะจักรวาลนะครับจะถูกหลุมดำของเรานะครับส่งผลยังไงเนี่ยเพ เอาละครับเรามาเริ่มเพกันครับเดี๋ยวท่านผู้ชมครับหลุมดำของเรามันกระเด็นออกนอกระบบสุริยะเลยอะ ดูสิ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมนะครับ แต่ว่าเหมือนดวงอาทิตย์ของเราก็พุ่งตามนะ ดูสิ ดาวทั้งหมดนะครับเหมือน จะพุ่งตามนะครับ ถ้าให้ผมเดานะครับหลุมดำมันน่าจะโดนอะไรชนสักอย่างนะครับแล้วก็พุ่งออกมา เดี๋ยวเราจะวางที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับตรงนี้ โอเคอันนี้ดูดได้แล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้มันดูดไม่ได้นะครับ นี่นะครับถ้าเกิดเรามีหลุมดำที่อยู่ระหว่าง ไอ้นี้นะครับระหว่างดาวนะครับมันก็จะสามารถดูดนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เข้ามาหามันหมดเลยนะครับแต่หลุมดำดวงเมื่อกี้ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ แต่ตามจริงแล้วมันต้องดูดแบบนี้นะครับดูสิ ดูดดวงอาทิตย์นะครับโดนดูดหมดเลยนะครับก็ถึงข่าวล่มสลายของระบบสุริยะของเรานะครับก็สภาพตามนี้เลยนะ เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมหวังว่าท่านผู้ชมจะสนุกแล้วก็เสริมสร้างจินตนาการกันนะครับยังไงก็ต้องขอบอกไว้เช่นเคยเลยนะครับว่าสิ่งที่ท่านผู้ชมเห็นไปนะครับมันเป็นเพียงแค่เกมมันเป็นเพียงแค่การจำลองเท่านั้นนะครับยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไปด้วยนะครับวันนี้ผมMalakaiCatGameต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมติดตามกันนะครับบาย